ถูกไม่มีหนี้สินลดสักตัว ผ่าน ผ่านเนาะมีหมวก ผ่านทุกข้อ เอาให้แม่โชว์ตัวหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อยดิควรเรือนตัวอย่างของเรานะ เออ เนาะผ่านทุกข้อที่อ่านมาให้ฟัง
ครับ สวัสดีฮะ ที่นี่ที่บ้านหนองบ่อนะครับ ผมอีสานบอยดรีมนะครับ ศิลปินประจำตำบลของเรานะครับ อันนี้วันนี้เป็นวันแรก ในการประชุม เกี่ยวกับผ้าไหมนะครับของตำบลเรานะฮะวันนี้ยังไงอยากจะขอให้ท่านอาจารย์นะฮะได้พูดถึงวันนี้นิดนึงนะครับว่าเราเราทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ วันนี้ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็น จากทีมงานของพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะ ก็ได้มาทำเกี่ยวกับโครงการสร้างชุมสร้างสัมมาชีพชุมชนระดับหมู่บ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เราจะมีการ สาธิตนะคะ สาธิตกลุ่มอาชีพนะคะ โดยวันนี้คือจะสาธิตเกี่ยวกับการทอผ้าไหม และการจักสานไม้ไผ่นะคะ โดยการสาธิตผ้าไหมนี่คือจะทำตั้งแต่ สาวไหมอะไรให้ให้ ทุกขั้นตอนนะคะให้ ให้กลุ่มสมาชิกของเราได้มีความรู้นะคะ จนสามารถทอได้นะคะ เพื่อเป็นทุนในการหมุนเป็นเงินทุนหมุนเวียนของหมู่บ้านของเราต่อไปนะคะคืออยากให้ทุกคนมีรายได้และมีรายได้เพิ่มให้แก่ชุมชนของเรานะคะ ส่วนการจักสานนะคะ โดยโดยป่าชาวบ้านของเราโดยพ่อทวินนะคะ ก็จะให้ท่านมาสอนสาธิตให้ดูเกี่ยวกับการสาน สานไม้ไผ่ตั้งแต่การจักตอกเลยนะคะ ว่าต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ ก็โดยให้สมาชิกนี่สามารถ จักสานได้นะคะ
อืม
เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกอีกต่อไปนะจ๊ะ
อืมครับฮะ ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดำเนินมาจนถึง วันวันที่สี่แล้วนะฮะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะ
ศึกษาดูงาน
เป็นครับพรุ่งนี้จะเป็นการศึกษาดูดูงานนะฮะยังไงถ้าท่านที่สนใจนะฮะก็เข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ บ้านหนองบ่อนะครับตำบลหนองบ่อที่กลุ่มหม่อนไหมนะฮะหรือหรือไม่ก็ทาง คอนแทคที่เราจะใส่เข้าไปอยู่ในวิดีโอนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทวินเห็นยังครับตอนนี้ครับ
สิสานกระตาตาแตก
อืม
กำลังก่อก้นมันกำลังจะเอาไม้ขัดก้นมัน แล้วก็ตั้งสิ
อืม
เฮ็ดเป็นโต กระตาตาแตกขึ้น
อืม แล้วที่เฮ็ดสานตอนแรกนี่เป็นไพ่ซ้อนครับตอนที่เริ่มแรกเลยครับ
ก็ตอนแรกก็ กระตาตาแตกนี่ก็เบิ่งตัวอย่างของหมู่ก็มี
อืม
ส่วนมากเบิ่งเบิ่งของหมู่แต่ว่าโตที่ได้หัดนี่คือ พวกสลอม สลอมนี่เป็นแต่ก่อนเฮ็ดเป็นย่างหาบไก่นะ
ครับมื้อนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะครับ เกี่ยวกับการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ ที่ศูนย์รวมใจ หมู่สี่ตำบลหนองบ่อจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับจังไดก็ขอให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปของ Isan Dream ของพวกเฮาด้วยละกันนะครับจังไดมื้อนี้ขอจากกันแค่นี้ก่อนนะครับ Thank you very much for uh, watching watching our first clip, Isan Dream uh, team, that we try to present you the contemporary lifestyle in Isan, which is Ubon Ratchathani, uh, Thailand, where we are now. Thank you very much. Bye bye.